โอ้ยตกปลาดีกว่าทุกวัน เอ้ยตกปลาตกปลาวันนี้เรามานั่งตกปลาจะนั่งตกปลา อยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลา ไม่กินเหยื่อ ฉันนั่งตกปลา อยู่นานจนเบื่อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย เอ้ย ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยปลาดึงปลาดึง อือหือ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ จุ๋ม กินดี กินเบ็ดสิวะ ว้าว กินแล้ว โอ้โอ้โอ้ ปลากินเบ็ดแล้ว ดูสิ โอ้ โอ้ ปลาดิ้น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  โอ้ โอ้โหโอ้ย วู้ ได้แล้ว นี่ สามตัว วันนี้ได้สามตัว นะ แจ่มไปเลยทีเดียว นี่ ปลาสามตัว ในคลองน้ำ โอเคฝากไว้แค่นี้ก่อนนะกันวันนี้มาตกเอาแค่สามตัวก็พอแล้ว บายบายสวัสดีทุกคน